สวัสดีครับ ช่างดอยโซล่าเซลล์ครับวันนี้นะครับเรามาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ on grid ครับ วันนี้เราติดตั้งที่ อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ชุดนี้นะครับเราติดตั้งชุด 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ชุดนี้ประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 2,000 บาท บ้านคุณนิภาอรครับ สันป่าตองเชียงใหม่ครับ วันนี้เป็นหลังคา CPAC นะครับ บนหลังคา CPAC ขั้นตอนแรกครับเราต้องทำการหาจันทันนะครับ เปิดหลังคาหาจันทันเพื่อจะยึดไทฮุกนะครับ นี่ครับ นี่ครับหาจันทันให้เจอครับจันทันเหล็กครับ นี่ตัวไทฮุกครับ อันนี้คือตัวไทฮุกครับที่เราจะยึดบนจันทันนะครับ
การแทงที่หกคืนรับเปิด
นี่ครับตัวไทฮุกครับเราจะยึดบนจันทันแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ ขั้นตอนแรกครับเราต้องนำแผ่นหลังคานะครับขึ้นมาตัดแต่งเจียครับเพื่อจะได้เอามารองรับกับตัวไทฮุกที่เรา จะเอามายึดนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้กำลังจะตัดแต่งเจียนะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการตัดแต่งเจียนะครับ ตัดแต่งเจียแผ่นหลังคาครับ เพื่อที่จะใส่ไทฮุกลงไปครับให้ได้ครับ นี่ครับ แผ่นหลังคาที่เราตัดแต่งเจียนะครับก็จะเรียบหนึ่งข้างนะครับ ข้างหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเราจะใส่ไทฮุกไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำแผ่นหลังคาที่เราตัดแต่งเจียนะครับเอามาวางทับนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็จะได้ทรงประมาณนี้ครับนี่ครับหลังคาก็ เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ไทฮุกตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะยึดให้แน่นนะครับเนี่ยครับ นี่ เราก็จะทำขั้นตอนแบบนี้นะครับ ทุกขั้นตอนครับ ทุกแผงครับ ขั้นตอนนี้ครับถ้าเราตัดแต่งเจียเสร็จนะครับ แล้วก็จะนำไทฮุกครับมาวางตรงที่ตัวจันทันนะครับ เหล็กครับ อันนี้ตัวไทฮุกครับแล้วก็จะยึดน็อตลงไปครับ สูง เอาใส่ไปก่อน นี่ครับ อย่างน้อย ต้องได้น็อต2ตัวนะครับ นี่ครับยึดลงไปให้แน่นเลยนะครับ แน่นหนาครับ แน่นฟึกเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นหลังคาที่เราตัดแต่งเจียนะครับ นี่ครับ เอามาวางทับกับตัวจันทันครับ เอามาวางทับตัวไทฮุกนะครับที่เรา ยึดไว้ครับ นี่ครับก็ เหมือนหลังคาไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับนี่ครับเราตัดแต่งเจียแล้วครับถ้าไม่แต่งนะครับหลังคามันจะโก่งขึ้นมาครับ นะครับตอนนี้เราตัดแต่งเจียแล้วก็ใส่ไทฮุกครับเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับทุกตัวครับ นี่ครับทุกตัวจันทันนะครับ แล้วก็ใส่ไทฮุกแล้วก็แผ่นหลังคาเข้าไปปิดแบบนี้ครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับ นี่ครับแน่นหนาครับ เรียบสนิทครับ ไม่มีโก่งขึ้นมาครับนี่ครับน้ำไม่ย้อนเข้าไปแน่นอนครับ ตอนนี้ครับเราทำการยึดไทฮุกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับขั้นตอนต่อไปครับแล้วก็จะนำรางเลียวนะครับขึ้นมายึดติดกับตัวไทฮุกนะครับที่เรายึดไว้ครับ นี่ครับแน่นหนาครับรับรองไม่มีหลุดครับ ถ้าหลุดก็หลุดไปทั้งหลังคาเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เราตัดรางเลียวมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะทำการยึดแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการยึดรางเลียวนะครับ นี่ครับ รางเลียวครับก็จะยึดกับตัวไทฮุกที่เรายึดไว้นะครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะล็อกให้แน่นหนานะครับ นะครับตอนนี้กำลังยึดรางเลียวมานะครับ ล็อกเลยครับ นี่ครับแน่นหนาครับ รางเลียวนะครับยึดสำหรับไว้วางแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับถ้าเรายึดรางเลียวเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ เราเดินท่อนะครับใต้หลังคาครับก็จะเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับ เดินท่อเหล็กนะครับ บนฝ้าเพดานแล้วก็ใส่เป็นท่อนะครับท่อเหล็กเหมือนกันครับท่อ EMT ครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับ นี่ครับเป็นท่อเหล็กนะครับเอาไว้ ใต้แผ่นหลังคาครับนี่ครับ ก็จะอยู่แบบนี้ครับ ปลอดภัยครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับบนฝ้าเพดานครับ ใต้หลังคานะครับก็เป็นท่อเหล็กนะครับท่อ EMT ครับ เชื่อมต่อกับเฟกเหล็กกันน้ำครับ นี่ครับ เชื่อมต่อกันนะครับ ขั้นตอนเดินท่อครับเสร็จเรียบร้อยครับผมขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการร้อยสายนะครับ ร้อยสายจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าชุดควบคุมนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการร้อยสายนะครับ สาย PV ที่เราใช้นะครับสาย PV เบอร์4ครับ4 square มิลครับ แล้วก็มีสายกาวนะครับเบอร์10ทองแดงครับ นี่ครับชุดนี้ครับ สาย PV ครับยี่ห้อ PSI ครับ วันนี้เราติดตั้ง1 string นะครับ ทั้งหมด7แผงครับแผง550วัตต์ ยี่ห้อ PSI ครับ ตอนนี้กำลังจะทำการร้อยสายนะครับ
มาแต่งอะ เราทำท้อ
เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการร้อยสายนะครับ ตอนนี้ตรงตำแหน่งที่เราจะเสียบ สาย PV เข้ากับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับเดินมาตรงตำแหน่งแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ สายฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับนี่ครับ นี่ครับ ใต้แผ่นนะครับหลังคาแล้วก็ ใส่เฟกนะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดทับลงมาครับ แต่ว่าไม่ทับสายนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนนี้ครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเข้าหัว MC4 นะครับ เพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับสาย PV นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการเข้าหัว MC4 นะครับฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เราต้องทำการเข้าหัว MC4 เป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับ เข้าหัวเสร็จก็จะแน่นหนานะครับไม่มีหลุดครับเสร็จแล้วก็ใส่ตัว MC4 เข้าไปครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับดันเข้าไปให้สุดครับนี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ยางกันน้ำนะครับกันน้ำเข้า เสร็จแล้วครับฝั่งนี้ครับขั้วลบครับ เข้าหัวตัวผู้ไว้นะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์จะเป็น ตัวเมียนะครับ สำหรับขั้วลบครับ ฝั่งหนึ่งครับ ก็จะเป็นขั้วบวกครับ เราต้องทำการเข้าหัว MC4 เป็น ตัวเมียครับ นี่ครับเข้าหัว MC4 เป็นตัวเมียนะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ เราก็ทำเหมือนกันครับ
เอาหมอนนะ น้องนี่ใจเอาหมอนเลยอ่ะ
อย่างกันน้ำเสร็จแล้วก็ล็อกครับ
อ้าวมันมีรางนี่นอนนะ
เสร็จเรียบร้อยครับผมขั้นตอนการเข้าหัว MC4 นะครับตัวนี้ครับเป็นตัวเมียครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สายเส้นสีเขียวนี่เป็น เราวัดระยะไว้นะครับแนวของแผงโซลาร์เซลล์ครับให้ตรงกันหมดนะครับ
ต้องมาใส่
นี่ครับ พร้อมจะขึ้นแผงโซลาร์แล้วครับตอนนี้ครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งครับแผง550วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับจะได้อยู่ประมาณ 44-45 โวลต์ครับ แรงดันครับ
เป็นเนี่ย
ตอนนี้ 44 โวลต์ครับนี่ครับเราทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งนะครับ เช็คชัวร์ 100% ครับแผง550วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ
ของบนมือ
นี่ครับ เช็คชัวร์ 100% ครับเช็คทุกแผงครับ
44
ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ขึ้นมาแล้วครับแผงที่1ครับ
เดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยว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  ลื่นสายเหยียบสายแล้ว
ตัวนี้ครับตัวยึดจบของแผงนะครับตัว N clamp ครับ นี่ครับอุปกรณ์ mounting ครับ ยี่ห้อ PSI ครับ
เนี่ยจับตันอยู่ ลงที่กุ้ง เนี่ย พี่กุ้งลงหน่อย
นะครับตัว N clamp ครับ
เอา
นี่จะมีหมุดเล็กๆนะครับ เนี่ยเอาไว้ยึดลง
ขึ้นหน่อยเดียวตกเดียว
ที่รางครับแล้วก็เอาไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ นี่ครับจะมีหมุดเล็กๆครับอุปกรณ์ mounting ยี่ห้อ PSI ครับ
ผมไหมเนี่ย
ตอนนี้กำลังเล็งระยะนะครับให้ได้ ระยะเสร็จก็ล็อกให้แน่นเลยครับ นี่ครับแน่นหนาครับ แผ่นที่1ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แผ่นที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดนะครับ7แผงครับ
เร่งมือเนอะหัวน้อยละ
ครับช่วงต่อระหว่างแผงนะครับ
ว่าไงวะ
เราก็จะต่ออนุกรมกันครับ
คนดินวะ คนดิน
ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราต่ออนุกรมกันนะครับต่อขั้วบวกกับขั้วลบครับ
คนลีนโมประเทศละ
นะครับเสร็จแล้วแล้วก็ใช้ cable tie ครับ รัดที่ช่วง MC4 ครับไม่ให้หัว MC4 โดนแดดโดยฝนโดยตรงนะครับ นี่ครับจะอยู่ใต้แผงครับไปยืดอายุการใช้งานครับเพื่อความปลอดภัยครับ ตรงช่วงยึดระหว่างแผงครับก็จะใช้ตัวมีดแคมนะครับ
รอยแดดดี ในที่สุดก็หมด พี่โต้งเอ้ยพี่กุ้งดันชิดลุ่มไว้หน่อย
ครับเสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ
อยากให้โต๊ะ
ตัวนี้ครับตัวมิดแคมครับตัวยึดระหว่างแผงนะครับ ก็จะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้หยักลงที่ขอบแผงนะครับ นี่ครับชุดนี้นะครับถ้าเราติดตั้งครับก็จะเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยนะครับ7แผง เวลาเราต่อสายกาวครับก็จะสื่อถึงกันหมดนะครับ อุปกรณ์ mounting ครับยี่ห้อ PSI ครับจะทำเป็นหมุดเล็กๆหมดเลยนะครับ เอาไว้ หยักลงที่ขอบแผงแล้วก็ตรงรางนะครับ ตอนนี้แผ่นที่3ขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วครับแผ่นที่4ครับ
อะไร แกงต้มมาปุ๊บคนไหลลง มา จับอยู่
มาแล้วครับ แผ่นที่5ครับผม
เดี๋ยวเราฉันเรียกผ่านกาแฟ ซิวเขามีก่อน
เราก็จะทำแบบนี้ครับทุกขั้นตอนครับ ต่อสายอนุกรมกันนะครับแล้วก็ยึดตัวมิดแคมครับทุกแผงครับ แผงที่6ครับขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วครับแผ่นที่7ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ วันนี้เราติดตั้ง7แผงนะครับแผง550วัตต์ครับ ทุกขั้นตอนครับก็จะทำเหมือนกันครับ ใต้แผงโซล่าเซลล์ครับ รัด cable tie ครับ ไม่ให้หัว MC4 นะครับ โดนแดดโดยฝนโดยตรงครับ
ต้องความฝนตกที่เดียวนะงามเหมือนกัน
นี่ครับ
เมืองรับแลเลย
ช่วงต่อระหว่างแผงครับก็ใส่มิดแคมครับ
Yeah. อ่ะ โอเคล็อกจับยึดเลย
ล็อก นี่ครับ ใส่ให้แน่นเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ใส่ตัวจบครับ
เอ้ยโปรฟ้า
นี่ครับ ตัวจบของแผงครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึด end clamp ครับตัว mid clamp ครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครบ7แผงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับเข้ากับชุดแผงโซลาร์เซลล์กับชุดรางนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการยึดสายกาวนะครับกับตัวล็อกกาวครับผมตัวนี้เป็นตัวล็อกกาวครับ นี่ครับมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะใส่ไว้บนรางครับ เพื่อเชื่อมต่อสายกาวนะครับ นี่ครับล็อกเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ก็จะมีหมุดเล็กๆนะครับนี่ครับเอาไว้อยากลงที่รางนะครับตัวนี้ ตัว end clamp ครับก็จะไว้ยึด อยากลงที่รางครับตัวนี้เอาไว้ยึดบนขอบแผงนะครับชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับ นี่ครับสายทองแดงเบอร์10ครับเราใช้เป็นสายกาวนะครับ เวลามีฟ้าผ่าไกลๆนะครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ป้องกันไม่ให้อุปกรณ์พังเสียหายครับแล้วก็ไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานครับ นี่ครับ บอกให้เห็นสายทองแดงเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปครับ นี่ครับ ล็อกกับตัวล็อกกาวครับแน่นหนาครับ นี่ครับอุปกรณ์ Mounting PSI ครับทำมาดีมากครับ ตัวล็อกยึดจับแน่นหนาครับใช้งานง่ายครับติดตั้งสะดวกรวดเร็วครับเหมาะสำหรับ ช่างผู้ชำนาญการครับ ข้างล่างก็ใส่เหมือนกันครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับ นี่ครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์ในห้องควบคุมนะครับผม ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งชุดรางไวเวครับตู้ consumer ครับ ตู้ combiner แล้วก็ ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับ ผลิตไฟครับ ตัวนี้เป็นรางไวเวครับ ตอนนี้เราเดินสายจากฝ้าเพดานนะครับลงมาแล้วครับ เดินสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับชุดนี้ครับ มีสาย PV 2 เส้นครับขั้วบวกขั้วลบกับชุดสายกาวนะครับ เรากำลังทำการเชื่อมต่อชุดสายโซลาร์เซลล์เข้ากับตู้ combiner ครับ ตอนนี้ทำการเชื่อมต่อนะครับชุดสายโซลาร์เซลล์ครับเข้าตู้ เชื่อมต่อสายเข้าตู้ไฟบ้านลูกค้านะครับ ตู้คอน sumer ครับ ตอนนี้ครับเราทำการเชื่อมต่อนะครับชุดสายโซล่าเซลล์จากแผงโซล่านะครับ ลงมาที่ ตู้ combiner ครับเชื่อมต่อชุดสายเข้ากับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับตัวนี้ครับสายจากแผงโซล่าเซลล์ครับเข้ามาที่ฟิวส์นะครับตัวนี้เป็นฟิวส์ DC ครับเบรกเกอร์ DC ครับ ส่วนกันฟ้า DC นะครับส่วนชุดนี้เป็น ชุด DC จากแผงโซล่าเซลล์นะครับ1 string ครับวันนี้ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ AC นะครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับเบรกเกอร์ AC ครับนี่ครับเบรกเกอร์ RCBO ครับ ตัวนี้เป็นเสริกันฟ้า AC ครับชุดต่อสายกาวครับเชื่อมต่อชุดกาวเข้ากับระบบไฟบ้านลูกค้านะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับตอนนี้เราเชื่อมต่อนะครับเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น CT กันย้อนครับนี่ครับการไฟย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับเวลาใช้ผลิตไฟได้เยอะนะครับก็จะไม่ย้อนไปที่การไฟฟ้าครับ จะผลิตเท่าที่ใช้งานภายในบ้านนะครับ ตอนนี้ขั้นตอน ในการติดตั้งตู้คอน sumer ครับแล้วก็ตู้ combiner กับชุดอินเวอร์เตอร์ 3.3 กิโลวัตต์นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการทดสอบระบบนะครับ ว่าใช้งานได้ผลิตไฟได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ชุดเบรกเกอร์ DC ครับเบรกเกอร์ AC ครับพร้อมทำงานนะครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ ตอนนี้ผลิตไฟได้ 1,005 วัตต์นะครับวันนี้ฝนตกครับนิดหน่อย แต่ว่าไม่เยอะครับแต่ไม่มีแสงเลยนะครับก็ยังผลิตได้ 1,007 วัตต์นะครับตอนนี้เปิดแอร์1ตัวแอร์ 18,000 BTU นะครับนี่ครับ ผลิตไฟได้ 1,028 วัตต์นะครับผม ตอนนี้โซลาร์เซลล์ผลิตใช้งานได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณนิภาออนครับผมที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์นะครับ บริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับ ยินดีให้บริการครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับชุดนี้ประหยัดค่าไฟสูงสุดได้เดือนละ 2,000 บาทนะครับ ชุด 3.3 กิโลวัตต์นะครับติดตั้งแผง 550 วัตต์ยี่ห้อ PSI ทั้งหมด 7 แผงนะครับ เป็นแผงรุ่นใหม่ครับแผง mono half cell ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณแม่นิภาออนครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณที่เลือกใช้ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณครับ